โบว์ แวนด้าพูดแล้วหลังพิธีกรยกมือไหว้ขอโทษแทนคนทำผิด ทุกอย่างจบลงด้วยดีจากกรณีที่โบว์ แวนด้าได้โพสต์ข้อความปริศนาที่หลายคนสงสัยว่าใครทำอะไรให้เสียความรู้สึก พร้อมระบุว่าวันนี้เป็นวันที่แม่ตัดสินใจพลาดในการรับงาน และรู้สึกผิดจริงๆ สิ่งที่สำคัญในการทำงานคือสัจจะ ต่อมาอินสตาแกรมรายการคุยแซ่บโชว์ได้เผยคลิปนาทีที่ธัญญาธัญเลศและเป็กกี้ศรีธัญญาออกมากล่าวขอโทษ ระบุว่าก่อนอื่นเลยวันนี้ธัญญาในฐานะตัวแทนรายการคุยแซ่บโชว์ต้องขอโทษแม่โบน้องมะลิที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทีมงานรายการได้เกิดการทำงานที่ผิดพลาดทำให้การสัมภาษณ์แม่โบน้องมะลิเสียความรู้สึกกับทางรายการรวมถึงพิธีกรในวันนั้นด้วย อย่างใบเฟิร์น อาจารย์เป็นหนึ่ง รู้สึกเสียใจเป็นอย่างสูงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ทางรายการยืนยันไม่มีเจตนาจะทำร้ายความรู้สึกทั้งสองท่านแม้แต่น้อย เพราะทีมงานรักแม่โบน้องมะลิจริงๆ ทางทีมงานทุกคนก็ขอโทษจากใจจริงๆค่ะ ขอโทษแทนทุกๆคนด้วยค่ะ สองพิธีกรยกมือไหว้ ล่าสุดโบแวนด้าออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีข้างต้นแล้วว่าโบขอขอบคุณจากความรู้สึกจากใจ ขอบคุณพี่ธัญญาที่เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่ ขอบคุณที่ยังมองเห็นความรู้สึกเล็กๆของเราสองคนแม่ลูก ที่ผ่านมาไม่ต้องการเป็นกระแส เพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น แค่รู้สึกว่าอยากขอบคุณที่ผู้ใหญ่ทางรายการยังมองเห็น และมีความเอ็นดูอยากจะโปรโมทเพลงน้องให้ เราจึงเต็มที่และเต็มใจไปออกรายการโดยไม่หวังอะไร สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดของคนเป็นแม่คือ ต้องการให้ลูกอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด น้องใบเฟิร์นและอาจารย์เป็นหนึ่ง และพิธีกรทุกท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่มีเจตนาในทางที่ไม่ดีเลยค่ะ และต้องทำให้พี่ธัญญาและพี่เป็กกี้ต้องยกมือไหว้ขอโทษ ทั้งที่ไม่ใช่ความผิดแทนที่คนที่ผิดสัญญา ถ้ามีโอกาสเจอพี่ธัญญากับพี่เป็กกี้ อยากจะขอบคุณพี่ และอยากจะยกมือไหว้ขอโทษพี่ทั้งสองจากใจจริงเช่นกันนะคะ โดยธัญญาได้ออกมาตอบกลับว่า แม่โบอย่าคิดมากนะคะ พอดีพี่เป็นพิธีกรวันนี้ เลยทำหน้าที่เป็นตัวแทนรายการขอโทษแทนทีมงานค่ะ พี่ไปย้อนดูรายการเลยเข้าใจค่ะ ว่าความเป็นแม่ความรู้สึกมันเซนซิทีฟมาก แต่พี่ดีใจแทนแม่โบนะคะ ที่น้องมะลิเป็นเด็กเข้มแข็ง และน่ารักที่สุด รักแม่ลูกคู่นี้มากๆค่ะ ในขณะที่อาจารย์เป็นหนึ่งก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า อย่างไรก็ตาม อาจารย์ก็ต้องขอโทษคุณแม่โบกับน้องมะลิอีกครั้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอโทษแทนทีมงานทุกคนกับข้อผิดพลาดครั้งนี้ด้วยนะคะ